สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เอาไว้ว่าหลายจังหวัดทางตอนบนของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ บางจุดนั้นมีความเสี่ยงจากฝนสะสม อาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทย ในขณะที่ภาคใต้นั้นต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของคลื่นลมแรงเอาไว้ด้วยนะคะสาเหตุเป็นเพราะว่าร่องมรสุมกำลังแรงที่พาดผ่านพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือนะคะ รวมถึงภาคกลางและภาคอีสาน ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมพื้นที่บริเวณภาคอีสาน คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตามแนวของร่องมรสุมเข้ามาปกคลุมพื้นที่ทางด้านของประเทศเมียนมาในวันพรุ่งนี้ จึงจะทำให้ไทยนั้นมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ มีความเสี่ยงค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่มีกำลังปานกลางกำลังพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในหลายจังหวัดนะคะสำหรับคลื่นลมทะเลบริเวณทะเลอันดามันตอนบนนั้นและอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามสภาพอากาศในภาคต่างๆกันค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ทางภาคเหนือนะคะ เสี่ยงมากหน่อยแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ จะมีความเสี่ยงฝนตกหนักแถวๆจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ ขณะที่ภาคกลางค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนภาคตะวันออกค่ะ มีความเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากแถวๆจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ค่ะ มีความเสี่ยงฝนตกหนักแถวๆจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา และจังหวัดกระบี่ ขณะเดียวกันนะคะ เมื่อเกิดฝนตกหนักจะเกิดฝนสะสมค่ะ อาจจะทำให้จังหวัดที่ติดกับแม่น้ำมีความเสี่ยงน้ำล้นตลิ่งและท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำได้ อย่างเช่นที่จังหวัดน่านนะคะ ที่ริมแม่น้ำน่านและลำน้ำสาขามีความเสี่ยงนะคะ ส่วนที่จังหวัดพิษณุโลกลำน้ำแควน้อยนะคะ มีความเสี่ยงที่จะทำให้น้ำล้นตลิ่งได้ สำหรับพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะ ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ลำน้ำก่ำอาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะ ถ้าหากฝนตกหนักลงมาเยอะๆ อาจจะทำให้น้ำล้นตลิ่ง ส่วนที่จังหวัดยโสธรให้เฝ้าระมัดระวังที่ลำน้ำเซบาย ส่วนจังหวัดอุดรธานีที่อำเภอศรีธาตุเฝ้าระวังแม่น้ำลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เฝ้าระวังแม่น้ำลำปาว ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แถวๆอำเภอโพนทอง อำเภอเสลภูมิ ให้เฝ้าระวังลำน้ำหยั่งค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันอังคาร จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ขณะที่อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ราวๆ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ